ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Kyo Train Garaku สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อเหมาะสำหรับการบรรยายเสียงตรงๆในวิดีโอครับ ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า โลกแห่งการเดินทางด้วยรถไฟหรูของญี่ปุ่นยังคงสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก หนึ่งในรถไฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุดและเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามแบบญี่ปุ่นแท้ๆ คือ Kyo Train Garaku รถไฟธีมเกียวโตที่นำเอาศิลปวัฒนธรรมและความประณีตแบบดั้งเดิมมาผสมผสานเข้ากับความสะดวกสบายสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว รถไฟขบวนนี้ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะในการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นเสมือนพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่ ที่บอกเล่าเรื่องราวและเสน่ห์ของเกียวโตทุกตารางเมตร เมื่อก้าวขึ้นไปบน Kyo Train Garaku ผู้โดยสารจะสัมผัสได้ทันทีถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากรถไฟทั่วไป ภายในตกแต่งด้วยแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม มีการใช้ไม้สีอบอุ่นเสื่อทาทามิและการประดับด้วยโคมไฟที่ให้แสงสว่างนุ่มนวล ราวกับคุณกำลังนั่งอยู่ในบ้านญี่ปุ่นโบราณที่สงบงาม ทุกตู้โดยสารได้รับการออกแบบในธีมที่แตกต่างกัน เช่นธรรมชาติศาลเจ้าฤดูกาลหรือสวนญี่ปุ่นทำให้การเดินทางในแต่ละช่วงเต็มไปด้วยความหลากหลายและน่าสนใจ ที่นั่งในขบวนการาคุไม่ได้เป็นเพียงเก้าอี้ธรรมดาแต่ได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจเพื่อให้ความสะดวกสบายสูงสุด เบาะกว้างนั่งสบายและยังมีการจัดวางที่ให้พื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น ผู้โดยสารสามารถนั่งชมวิวไปพร้อมๆกับดื่มด่ำบรรยากาศรอบข้างได้อย่างเต็มอิ่ม หน้าต่างบานใหญ่ที่ทอดยาวตลอดขบวนเปิดโอกาสให้ได้มองเห็นทิวทัศน์เกียวโตและภูมิภาคคันไซที่แปรเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นซากุระบานในฤดูใบไม้ผลิ ความเขียวชอุ่มของฤดูร้อนใบไม้เปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วงหรือหิมะขาวโพลนในฤดูหนาว การเดินทางด้วย Kyo Train Garaku ไม่ใช่เพียงการชมวิวเท่านั้นแต่ยังเป็นการดื่มด่ำกับวัฒนธรรมอาหารของญี่ปุ่นอีกด้วย บนรถไฟมีการจัดเตรียมขนมและชาแบบญี่ปุ่นแท้ๆสำหรับผู้โดยสารเสมือนการพาเข้าสู่ประสบการณ์ชาเขียวในเกียวโตที่มีชื่อเสียงระดับโลก รสชาติกลมกล่อมของชาเขียวมัทฉะจับคู่กับขนมหวานญี่ปุ่นดั้งเดิม หรือวากาชิกลายเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเล็กความสุขเล็กที่เติมเต็มการเดินทางให้น่าจดจำ สิ่งที่ทำให้การาคุโดดเด่นยิ่งขึ้นคือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ใส่ใจอย่างลึกซึ้งตั้งแต่การเลือกผ้าม่านการประดับผนังไปจนถึงเครื่องเขียนและของใช้เล็กๆ ที่สื่อถึงวัฒนธรรมเกียวโตทุกอย่างได้รับการคัดสรรเพื่อสะท้อนความงามอันเรียบง่ายและลึกซึ้งตามสไตล์ญี่ปุ่น เมื่อผู้โดยสารเดินผ่านแต่ละโบกี้ จะรู้สึกเหมือนได้เดินชมงานศิลปะที่มีชีวิต ทุกการก้าวคือการสัมผัสเสน่ห์ของเมืองหลวงเก่าแก่ที่ยังคงเปล่งประกาย นอกจากความงามภายในแล้วเส้นทางของ Kyo Train Garaku เองก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การเดินทางนี้พิเศษ รถไฟวิ่งระหว่างโอซาก้าและเกียวโต ซึ่งถือเป็นสองเมืองสำคัญที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและวัฒนธรรม การนั่งรถไฟสายนี้เปรียบเสมือนการเดินทางข้ามเวลา จากมหานครที่คึกคักไปสู่เมืองโบราณที่เงียบสงบ แค่เพียงไม่กี่สิบนาทีผู้โดยสารก็สามารถดื่มด่ำกับสองบรรยากาศที่แตกต่างอย่างชัดเจน ในปี สองพันยี่สิบห้า Kyo Train Garaku ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อให้ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น ทั้งการเพิ่มระบบการจองออนไลน์ที่สะดวกขึ้น บริการข้อมูลหลายภาษารวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกดิจิทัลที่ไม่ทำลายบรรยากาศดั้งเดิมของขบวนรถ การผสมผสานนี้ทำให้การาคุสามารถรองรับผู้โดยสารจากทั่วโลก โดยไม่สูญเสียเสน่ห์แบบญี่ปุ่นที่แท้จริง สิ่งที่หลายคนพูดถึงมากที่สุดเมื่อได้สัมผัสการาคุคือความรู้สึก slow life ที่หายากในชีวิตประจำวันของคนเมือง แม้ว่ารถไฟขบวนนี้จะวิ่งด้วยความเร็วที่เหมาะสม แต่การตกแต่งภายในและบรรยากาศที่ผ่อนคลายทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง ทุกช่วงขณะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนที่แท้จริง คุณสามารถนั่งจิบชาชมทิวทัศน์และปล่อยใจให้หลุดพ้นจากความวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเยือนญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก หรือผู้ที่เคยเดินทางมาหลายครั้งแล้ว Kyo Train Garaku ยังคงมอบประสบการณ์ใหม่ๆอยู่เสมอแต่ละครั้งที่นั่งรถไฟขบวนนี้คุณอาจสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นลวดลายไม้ที่ซ่อนความหมายเชิงสัญลักษณ์ หรือการจัดวางดอกไม้ตามฤดูกาลที่สะท้อนความใส่ใจของผู้ดูแลขบวนรถ ในมุมของนักออกแบบและนักเดินทาง Kyo Train Garaku ถือเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมขององค์การผสมผสานระหว่างอนุรักษ์และนวัตกรรม มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับอดีตแต่หยิบเอาความงดงามจากวันวานมาปรับเข้ากับปัจจุบันและอนาคตได้อย่างลงตัว การเดินทางด้วยการาคุจึงไม่ใช่เพียงการเคลื่อนที่แต่เป็นบทเรียนทางวัฒนธรรมศิลปะและปรัชญาการใช้ชีวิต สุดท้ายการโดยสาร Kyo Train Garaku สองพันยี่สิบห้า คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความหมาย มันคือการได้สัมผัสวิถีญี่ปุ่นในมิติที่ลึกซึ้งกว่าการชมวัด ศาลเจ้าหรือพิพิธภัณฑ์เพราะทุกสิ่งถูกถ่ายทอดผ่านการออกแบบที่สามารถสัมผัสได้ด้วยตา รับรู้ได้ด้วยใจและซึมซับได้ผ่านบรรยากาศทุกครั้งที่ประตูปิดและรถไฟเริ่มออกเดินทาง ผู้โดยสารทุกคนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่งดงาม ซึ่งจะตราตรึงอยู่ในความทรงจำไปอีกยาวนาน